สิเลอโตจิโลนะเบิ่งนะวะ
บ่ทันได้กิโลเจอเห็นยังเบิ่งกันเล้ยดีเอ้ย
โอ <laughs> ตัวซ้ำนี่ มันบ่ทันละออปีซ้ำ โอ้ยอึบโอ้ย เอา ได้แต่ดินนะครับผม อืมนี่ออกมาแล้วโอ้โห อันนี้คือ ถูกเสียมสับนะครับผม เจออีกขุยหนึ่งแล้วนะครับผมนี่ ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงรับประทานอาหารนะครับนี่ แล้วก็จะ ได้อีกตัวแล้วครับผมอืม เพิ่นสลักเอาซะบ่
เฮ้ยเก่าพอเท้าเดนหมาเด้ เฮ้ยพอเท้าเดนหมาเราผูกตั้งแต่เก่าเด้
โอ้ อันนี้ก็บ่แม่นร้อยกว่าปีพุ่นน่ะมาซะเฮิรนอันนี้
เออ
ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพบกับพรานหมีนะครับผม วันนี้พรานหมีก็จะไปขุด จีโร่นะครับผม จีโร่หรือว่าจีโปมนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ เอามาใส่แกงหน่อไม้นะครับผมชาวบ้านก็ได้พากันลงมาขุดก่อนผมแล้วนะครับอยู่ กลางทุ่งนานะครับผม แต่ว่าผมก็เดินมาคนเดียวนะครับ ก็จะมีชาวบ้านอยู่กลางทุ่งนานะครับที่มาก่อนผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะครับผม ชาวบ้านก็จะ ลงมาขุดจีโร่นะครับผมจริงๆคือถ้าเป็นช่วงฝนตกนี้ เอ่อ ขุยมันจะ หาไม่เจอนะครับผม ขุยจีโร่จะหาไม่เจอ แต่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่า ชาวบ้านจะหาเจอหรือเปล่าเพราะว่าแดดมันก็ไม่ค่อยมันไม่มีเลยนะครับ ชาวบ้านก็เลยพากันลงมานะครับส่วนมาก ปกติเขาจะลงมาหาช่วงประมาณ เอ่อ สามสี่โมงนะครับแต่ตอนนี้ก็เพิ่งจะบ่ายโมงนะครับ นู่นครับชาวบ้าน ประมาณ สามสี่ คนนะครับที่ลงมาวันนี้ ข้าวก็เริ่มจะเขียวขจีแล้วนะครับผม นี่จะเป็นนาหวานนะครับ ซิเลอร์โตจิโลนะเบิ่งนะวะ
บ่ทันได้กิโลเจอเห็นยังเบิ่งกันเล้ยดีเอ้ย
โอ
บ่ทันได้ฮอดกิโล ที่มาข้าวกิโลแล้วบ่
ถ่ายจิวล้อ
โอ้ยเอ้ย
คุยมันฝนตกห้ำแล้วก็เห็นสบอนี่นะ
โอ้ยผลสิเลยที่ตกห้ำเดี๋ยวนี้สิถาม
คอยมาแต่หน้าบ่คือผลแห้งแท้สะดอ โอ้มันอยากเลิกกว่าเก่าเนาะ
อือ
เขามาขุดสองสามมือเมื่อกี้นะบ่ได้เลิกไปเลยได้
มันเลิกแล้วดิมันหมดเลย มันก็ขุดสองสามมือนะบ่
เผื่อสิได้แต่ละโตเนาะ เบน
ตั้งหลายห้อง
หรือจะเมื่อขุดใส่แกงหน่อไม้แล้วนี่นะ
แม่มึงได้แกงหน่อไม้หน่อไม้บ่
บ่แล้วเฮาไปหามาแต่หน้า
อันเดียวกิโลแล้ววะเนี่ย
<laughs> ตัวซ้ำนี่ มันบ่ทันละออปีซ้ำ
บ่ โอ้ย ฮะ ว่าคุณสิก็ขึ้นไปกว่าแบบนี้
อืม ท่านใหญ่นะมามันคือตัวน้อยแท้ น้อยก็น้อยโพดฮะ บ่ได้ซ้ำนิ้วสีซ้ำ
บุซ้ำแล้วฮะ มันเหี้ยงน้อย
อืม
นี่
โอ้คนมาขุดกันหลายอยู่เด้ผม
น้ามันเต็กไปถึงปีหาพี่จ้ะ
โอ้ตัวใดเป็นปีนะใหญ่อยู่ได้
โอ้ มันก็ว่ามันสัน
อืม
มาไปเรียนมาหวาน
อันนี้จะเป็นปีก ตัวไม่เป็นปีกมันก็สิ เจ็บ หลุมนี้ค่อนข้างจะลึกนะครับผมนี่ รูมันแบบโอ้โห ขนาดผมขุดปกติผมขุดแค่ประมาณนี้ก็ก็ถึงหลุมแล้วนะครับแต่ว่า อ่าจิล้อ จิล้อมันเริ่มโตนะครับเริ่มโตปุ๊บมันก็จะทำหลุมที่ลึกลงไปกว่าเดิมนะครับผม ตัวไหนที่ยังไม่ออกปีกก็ ตื้นนะครับตัวไหนที่มีปีกจะแข็งแล้วก็ ลึกมากๆประมาณศอกหนึ่งได้นะครับผมโอ้ยอึบโอ้ย เอา ได้แต่ดินนะครับผม อืมนี่ออกมาแล้วโอ้โห อันนี้คือ ถูกเสียมสับนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละ มันอยู่ลึกมากนะครับผม เพิ่งได้สามตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอแกงใส่ หน่อไม้หรือเปล่านะครับ ชาวบ้านมาขุดทุกวันนะครับผม สังเกตที่หลุมได้เลยนะครับคือ แต่ละที่แต่ละที่นี่ก็คือหลุมเยอะมากนะครับผมแต่ละไฮ บ้านผมเอิ้นเป็นไฮนะครับโอ้ สีล้อผมกับสีอ้อละ ปิดดีๆก่อน โอ้โอ้โอ้ นี่ครับแต่ละบ่อนแต่ละที่แต่ละที่ก็จะมีหลุมหลายๆนะครับผมนี่ ผมหลุมบริตื้นนะครับผม ไฮนี้ผมสังเกตหลุมได้ก็ประมาณนี่ครับที่เป็นคุยเป็นคุยขึ้นมานี่ก็ประมาณ สองสามร้อยหลุมนะครับประมาณนี้นะครับ ตรงรอบๆบริเวณข้างๆนี่ก็จะเป็นนาหวานของชาวบ้านนะครับผม นี่เขาเอ็ดนาหวานนะครับตรงบริเวณนี้ แต่อันนี้ก็น่าจะทำนาดำนะครับผม ใช้มือดำอันนั้นก็จะเป็นกระท่อมปลายนานะครับผมที่ผมเคยไปรีวิวใน คลิปก่อนหน้านะครับผมขุดไปขุดมานะครับหลุมก็ไม่ธรรมดานะครับผมผมขุดลงไปก็ได้ อันนี้จะเป็นจีล้อนะครับผม จีล้อกระโหปลิปปลอลิปปลออยู่นะครับนี่ ก็ ก็แค่คอยงัดนะครับผม แค่คอยงัดขึ้นมาถ้า ถ้าเราจับแรงนะครับ จีล้อมันโอ้โอ้ จีล้อมันจะขาดนะครับผม มันยิ่งเบาบางนะครับอืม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 ออกมาแล้วนะครับผมตัวจนโจรเลยนะครับนี่โอ้โห เออเออเออเจ็บเจ็บ เนี่ยครับ จีล้อตัวจนโจรนะครับมันจะมีอาวุธนะครับ จีล้อมันก็จะมีอาวุธตรงตรงแคมันนะครับแล้วก็จะมีตรง ตรงเท้ามันนะครับนี่เท้าที่ผมจับนะครับ มันจะมีลักษณะที่ แหลมนะครับผมนี่ มันจะแหลมมากๆนะครับตีนมันนี่ เวลามันดีดแต่ละทีก็เลือดยิ้มออกนะครับต้องจับสองขาแบบแน่นๆเลยนะครับ อย่าให้มันตีงได้นะครับผมนี่ แขวมันก็กัดได้คือกันนะครับ อันนี้เป็นตัวที่บ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอัน ตัวโจนโจนเนี่ยกำลังเริ่มใหญ่นะครับ แต่ถ้าตัวใดที่มันใหญ่แล้วมันก็จะมีซีมีปีเต็มเลยนะครับ ไปเสือถงนะครับ เจ้าหา โอ้โห บางหลุมก็จะจะมีโพรงลักษณะที่ใหญ่มากๆนะครับนี่ อันนี้เป็นโพรงเท่ากับปั้นนะครับไม่รู้ว่ามันเอาอะไรเข้าไปกินบ้างนะครับนี่ ก็จะเป็นเศษใบไม้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นนั่นห้องรับประทานอาหารของจีล้อนะครับผมนี่เป็นโพรงใหญ่ๆนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นโพรงใหญ่ๆ ประมาณนี้เลยนะครับน่าจะเป็นห้องรับประทานอาหาร ถ้าเป็นอัน ถ้าเป็นบ้านคนนี่ครับถ้าเป็นบ้านคนก็จะเป็น ห้อง อันห้องครัวหรือห้องทำกับข้าวแล้วก็ เป็นที่ทานข้าวนะครับผมนี่จีล้อก็คือกันนะครับมันจะทำเป็นโถง ที่ทานข้าวนะครับผมนี่เราก็จะมีรูเล็กๆเข้าไปนะครับ นี่รูเล็กๆจะจะเข้าไปประมาณนี้นะครับผมห้องโถงก็จะใหญ่ อันนี้ผมวิเคราะห์มาแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นห้องโถงแล้วก็ในส่วนห้องนอนก็จะลงลึกไปนะครับเดี๋ยวผมจะขุดห้องนอนก่อนนะครับ ผมกับบริถือขาตั้งกล้องมานะครับผมเพราะว่าขาตั้งกล้องผมหักนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับก็จะเป็นรูเข้าไปอีกน่าจะลึกอยู่พอสมควรนะครับ งั้นก็ขออนุญาตขุดห้องนอนน้องก่อนนะครับเจอน้องแล้วนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็น หัวของน้องนะครับผมกำลังหลับสนิทนะเฮ้ยออกแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห สงสัยกำลังตื่นตัวนะครับผมอือหือ กว่าจะขุดได้นะครับน้องนี่ ไปเข้าคอกไปนอนต่อที่คอกนะจ๊ะ เจออีกขุยหนึ่งแล้วนะครับผมนี่ ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงรับประทานอาหารนะครับนี่ แล้วก็จะมีอันห้องนอนก็จะไปอีกรูหนึ่งนะครับผม นู่นครับห้องนอนก็จะเข้าไปลึกมากนะครับผมเดี๋ยวผมจะขุดห้องนอนน้องนะต่อไปนี่ ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผมผมขุดผมขุดประมาณสี่ห้าบาทเสียมนะครับนี่ ก็จะเห็นตูดมันแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมโจกก่อนอุ้ย มันก็กำลังพยายามที่จะขุดต่อนะครับผม นี่โอ้ยอันนี้ไม่ลึกนะครับดีใจมากๆนะครับที่ ขุดไม่ลึกนะครับผม เป็นตัวโจนๆนะครับพอดีใส่แกง ลูกไหมแซ่บๆนะครับผมนี่ ใส่ข้องลงไปนะจ๊ะ ไปนอนต่อที่ข้องก็ค่อนข้างจะร้อนมากนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะครับตกพอแต่ห้อยๆดินพอทันละเป๊ะนะครับผมมันนี้ก็ได้ โอ้ยจีรอก็ได้อันนี้ตัวนี้จะ เอาก้นลงไปนะครับนี่ เห็นบ่ครับอันฮะขี้ดินถมนี่ นี่จะเป็นตัวมันครับนี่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  อันนี้มันจะเอาก้นด้นลงไปก่อนนะครับแต่หัวมัน มันเป็นบางหูนะครับบางหูก็เอาหัวด้นลงก่อนบางหูก็บ่ได้เอาหัวด้นลงก่อนนะครับนี่ อันนี้จะเป็นตัวน้อยนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็พอได้นะครับ ดีกว่าพอได้ ไปเข้าร่มรอแล้วนะครับผมเขาฮ้อน ผมก็สิไปเข้าโหมก่อนนะครับบัดนี้บ่ไหวบ่ไหว
กินหน้าไปทั้งเลย ตั้งไว้แต่ใดจะที่จะได้ได้จ้ะ เฮ็ดสองพักเฮ็ดสองพัก
ตกลงมาน่ะเฮ็ดเป็นสองพักเด้มันคงก็เป็นสองพัก มากินแม่น้ำนะ ตกลงมาปะเขาไปเฮ็ดแต่ดอก
ได้เป็นเศร้าล่ะ
โอ้ย
ตัวน้อยๆนึง
ตายผักเลยที่แบบ
อื
บ่ได้ฮอดได้
ม
สิบตัวนี่ละ
กูนี่ บ่ฮอดตายที่ยาได้กู
บ่ได้ฮอดซะบ่
บ่
เฮาได้วัง หกเจ็ดโตนี่ละ
เศร้ามึงแล้วนะฮอดมึงเศร้ามึงแล้วบ่
ยัง ที่เองเพื่ออันนี้นะ
เป็นประดิน
เสียงบักเขียนบักขาน
ไอ้อีแขน
เราเอาเฮือนเก่าซะบ่มาอันปลุกนะ
เออ เออหลังตะกี้เป็นนั่นแหละ
อืม สัมพออันเป็นอัน
เออ
เป็นอันนั้นอัน
รูปพักคือ
เออรูปอันอันนี้มันนะ เพิ่นสลักเอาซะบ่
เฮ้ยเก่าเฮ้ยปลาเท้าแดงหน่ายเห็นดิ
เออ
เฮ้ยปลาเท้าแดงหน่ายแล้วปลูกตะกี้แต่เก่าอันนี้
โอ้ อันนี้ก็บ่แม่นร้อยกว่าปีพุ่นน่ะมาซะเฮือนอันนี้
โอ้ โหแล้วผู้เจ้าละตายก็เป็ดสิบเก้าสิบแล้ว
อืม
แล้วมาปลูกตีนี่ก็จักปีแล้ว
ปลูกเถียงกันตั้งหลายปีละ
ฮ้อนเด้
อืม
ตายโลดบัดนี้
อันเด็กปลาหนุ่ยสกุลเต็ก มันจะได้หลายกว่าเฮาพุ่น
ได้แล้วแล้ว
แล้วลงมาแต่หึงซะบ่
ลงมาตามหลังเฮา ตั้งนั้นแหละสิใหญ่อยู่ได้ตัวมันทางนี้มันเหนือน้อยนี่
เออใหญ่อยู่
หลายมาตัวน้อย ทางปลาหนุ่ย ขุดแล้วคนก็ขุดหลายหลาย
ปั้นหลุมอุกกาบาต
พอท่านลงมาขุดที่รอ
หัวลาขุดตามโหมตามเงาละหมาเฮาก็บ่จักลงมาแต่หู เอาจนโม่แล้วละหมา เอาเห็นอยู่ที่นี่สิ เรื่องหูหู
น้อยก็น้อยโพด
เนาะ โอ้ ไม่ได้โจ้จน โอ้ห้าวขี้ดัง โตห้าวขี้ดัง
ช้าๆไม่รีบ สับจนก้นขาด ใส่ขี้ให้พอดีเออ โอ้ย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  โอ้ย
มือดีเอ้ย
อืม
ข้าวเดี๋ยวที่ตายแล้วนุ้ยเอ้ย
มาเอาอีกคู่หนึ่งบาทนี้ยังเหลืออีกคู่หนึ่งนะครับ เเหมือนสามรูนะครับนี่ โอ้ยถึกซับนะครับตัวนี้ ได้อีกตัวแล้วครับผมอืม โอ้ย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  บริเห็นได้
เจ้าก่อนคือมาบ่ได้เห็น สองสี่หก เห็นเนี่ยทำไมลูกเผลอมันนอนเนี่ย
นี่นี่จะได้สาวทีเดียวเลย
บริลงลินลินได้นี่
มีเอ็ดได้นี้แล้วเอ็ดได้แต่ว่าได้เงินนะแบบนี้
โอ้ฟันเด้อ
จับมือมาแต่ละมือกันเดี๋ยวนี้มันคือละร้อยนะ ร้อยร้อยเก้าหรือร้อยห้าสิบเอาข้าวเด็ก ตายแล้วคุณข้าเด็กก็ได้
ไปครับผมหลังจากที่ ผมขุดจีโร่ได้แล้วประมาณ ประมาณหนึ่งนะครับผมผมก็ซีเอามือใส่ขี้นะครับเอามือใส่ขี้ออกแล้วก็ จะเอาไปแกงใส่หน่อไม้นะครับผม หน่อไม้ที่ผมหามานะครับเป็นอันหมากคายข้าวนะครับผมนี่ ลักษณะก็จะเป็นสีอัน สีส้มๆแบบนี้นะครับผมรสชาติก็จะเปรี้ยวๆนะครับผมแต่ ภาษากลางผมก็บ่รู้นะครับผมว่าเขากิน เป็นหรือไม่นะครับผมบ้านผมเอิญมะคายข้าวนะครับผมรสชาติก็สิเปรี้ยวๆนะครับ อันนี้หน่วยใหญ่อยู่ด้วยนะครับนี่ ที่ผมส่องเข้าไปนะครับ ลูกประมาณเท่าสองกำปั้นนะครับผม นู่น ข้างในก็จะมีนะครับบริมีแค่ทั้งเนาะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ของชาวบ้านนะครับผมแต่ว่าผมก็คือสิบเอานะครับเพราะว่า หมู่บ้านของผมนะครับ ก็จะไปเอาอยู่บ้านนะครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ เอาจีล้อนะครับผมที่ได้สำหรับมื้อนี้นะครับกระทิมลงถ้วยนะครับผม พร้อมกับน้ำสะอาดนะครับ
รอได้
เพื่อที่จะล้างจีล้อไปน้ำนะครับผม ให้มันลอยเล่นน้ำให้มันขี้ดินออกจากกระตนกระโตนะครับผม อีกจักหน่อยก็สิได้ใส่ขี้นะครับผมกระปะมันตายนะครับนี่ ผมกระปะมันตายแล้วค่อยใส่ขี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่ที่สุดนะครับผม ผมก็ได้เด็ดปีกออกนะครับผมเด็ดปีกออกแล้วก็ตุ้ยก้นนะครับผมแล้วก็ดึงขี้มันออกมานะครับ ก็ ดึงออกพอประมาณนะครับผม ก็ถ้ามีไข่ก็ไม่ต้องดึงไข่มันออกมานะครับ ก็ ดึงเฉพาะในส่วนของขี้จีล้อนะครับผม นี่ ก็สิดึงตามก้นนะครับผม ก็ต้องประณีตจักหน่อยนะครับผมย่านนั้น ก้นมันหลุดออกมาหมดนะครับผม กลัวมันจะหลุดออกมาทั้งขี้ จีล้อนะครับผมแล้วก็ทั้งตัวมันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับผมเพราะว่า มันฮ้อนนะครับผมฝนตกแต่ว่าก็ฮ้อน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าผมสิลงไป ขุดใหม่นะครับผมต้องลงไปขุดแต่เช้าๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนนะครับ ไปแต่เช้าตรู่ แล้วก็ไม่ต้องไป แย่งกับใครนะครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วก็เอาครีมไปจิ้มใส่โคกมงโคกไม้นะครับผม แล้วก็ล้างต่อด้วยน้ำสะอาดนะครับผมผมล้างประมาณ สามน้ำนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับ